เอาละครับ ก็ตอนนี้อยู่กับช่องกูไซ70นะครับผม เห็นอย่างที่เห็นนะคือของมาส่งนะครับ ก็ผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อจากอนิเมะเป็นกูไซ70นะครับ ก็จะช่องนี้ก็จะเป็นแนวรีวิวนะครับ รีวิวของ แล้วก็แนะนำอนิเมะนะครับ แล้วก็อาจจะมีทำ vlog ของตัวเองนิดนึงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะรีวิวอนิเมะไปก่อนนะครับผม แล้วก็ เรื่องนี้ที่ผมสั่งมานะครับ ก็ มันเป็นเรื่องของไอ้นี่นะครับThe Promised Neverland นะครับ เป็นหนังสือการ์ตูนที่ขายดีนะครับผม ขายดีมากนะครับในญี่ปุ่น โอเคเรามาแกะกล่องกันก่อนเลยครับ
1 5
อันนี้ผมสั่งจาก Shopee นะครับ เป็นร้านของ Smile Book นะครับ Smile Book ของ Smile Book นะครับ ก็แพ็กเกจแพ็คได้ดีมากไปแกะต่อ
2
นี่ครับ19เล่มนะ19เล่ม ราคา 1,200 กว่าบาทนะครับ 1,200 กว่าบาทนะ ก็ถือว่าคุ้มมากนะ แพ็กเกจสวยงามมากเลยครับ
1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ 8แล้วก็9นะครับเล่มที่10นะ11นะครับ11นะ แล้วก็เล่มที่12 13 14เล่มที่15 16 17 18 19
ก็เป็นเล่มจบนะครับ นี่ครับ เล่มจบ The Promised Neverland นี่ก็จะเป็น เนื้อเรื่องเกี่ยวกับ แล้วถ้าเกิดในเรื่องแรกจะเป็นเกี่ยวกับฟาร์มนะครับตอนนี้ก็มีอนิเมะทำมาแล้วนะครับ ตอนนี้ภาค1นะครับ ภาค2กำลังทำนะครับ ก็คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ เป็นฟาร์มเด็กนะครับ ก็เป็นแบบสถานที่รับเลี้ยงเด็กนะครับ ก็จะมีเด็กเป็นเด็ก3คนนะครับ ที่เป็นตัวเต็งนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ผมก็จำชื่อนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นเด็ก3คนที่มีความสามารถแตกต่างกันนะครับ คนนี้จะเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็ฉลาดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นคนที่แบบ เก่งฉลาดมีไหวพริบนะอันนี้ก็จะแบบฉลาดแนวความรู้นะครับ จะเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะครับแล้วเด็ก3คนเนี่ยก็อยู่ปกตินะครับ ก็คิดว่าเป็นแบบพวก สถานรับเลี้ยงเด็กธรรมดาปกตินะครับ แล้วทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนะครับ มันมีเด็กคนหนึ่งอ่ะที่จะต้องแบบโดนรับเลี้ยงไปใช่ไหมครับ ก็ถูกส่งไปแล้วทีนี้เหมือนเด็กคนนั้นอ่ะมีตุ๊กตาเป็นของรักก็เหมือนเด็กปกติที่แบบรักตุ๊กตานะครับ แล้วเขา ลืมตุ๊กตาไว้เด็ก2คนก็เลย เอาตุ๊กตาไปให้นะครับ และ เพื่อเขาเอาไปให้ก็ได้รับรู้ความจริงว่าจริงๆที่นี่ไม่ใช่สถานที่รับเลี้ยงเด็กครับ เป็นฟาร์มของปีศาจนะครับ เด็กพวกนี้เลยต้องการวางแผน เพื่อจะได้ให้แบบเราหนีออกจากสถานที่รับเลี้ยงเด็กมันจะเป็นแบบกรงนะครับ แบบกรงไม่เชิงกรงเป็นกำแพงกั้นล้อมรอบสถานที่รับเลี้ยงเด็กไว้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้อันนี้เป็นในเรื่องของอนิเมะนะครับ แล้วทีนี้พอภาค2ภาค3หรือว่าในมังงะที่มันต่อจากเนื้อเรื่องอนิเมะก็จะเป็นเกี่ยวกับ การผจญภัยที่แบบไปช่วยเด็กจากฟาร์มอื่นมันจะมีหลายฟาร์มนะครับ ไปช่วยเด็กจากฟาร์มอื่น หาเรื่องความจริงแล้วก็ ไปจัดการกับพวกปีศาจแล้วก็นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวมาให้ดูนะครับ ก็เป็นหนังสือที่เป็นมังงะที่ขายดีเป็นอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยแหละประมาณ 6-7 เนี่ยนะครับติด top 10 นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำ แนะนำมาให้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้กับกูไซส์70นะครับผม สวัสดีครับ